เผยความลับผลรวมบ้านเลขที่เจ้าที่บ้านของคุณคือใคร ลองทำตามและขอตามวิธีดังต่อไปนี้ แล้วเจ้าที่จะประทานทรัพย์ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ เลขที่บ้านที่ถูกโฉลกกับเจ้าบ้าน ก็นับว่าเป็นเลขมงคลของชีวิต เพราะสิ่งนี้นับเป็นหลักฮวงจุ้ยที่ช่วยเป็นสิ่งนำทางในการเพิ่มความมงคลให้กับชีวิต ทั้งยังเป็นสิ่งสะท้อนตัวตนของเจ้าที่ในบ้านที่เราอาศัยอยู่ แต่จะทราบได้อย่างไรว่าเจ้าที่ในบ้านที่เราอยู่อาศัยนั้นดุหรือว่าใจดี โดยตามความเชื่อของคนไทยเรามาตั้งแต่อดีต เชื่อว่าตามดิน น้ำ ภูเขา ต้นไม้ และอาคารบ้านเรือน ก็จะมีเจ้าที่เจ้าทาง ปกปักรักษาอยู่ บวกกับความเชื่อทางศาสนาพุทธ และพราหมณ์ฮินดู ทำให้เกิดการพัฒนาพิธีการอัญเชิญ ผีเจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทับในศาล ก็คือศาลพระภูมิหรือศาลเจ้าที่ เพื่อมาปกป้องคุ้มครองดูแล รักษาสถานที่บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ให้มีความเป็นสิริมงคล เจริญก้าวหน้าในทุกสถาน ซึ่งบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเจ้าที่ที่บ้านเราคือใคร เจ้าที่แรงไม่แรงจะรู้ได้อย่างไร เป็นเทวดาหรือผีสางนางไม้ เจ้าที่มีอยู่ในทุกบ้านหรือเปล่า และเจ้าที่มีผลต่อวิถีชีวิตของเราจริงไหม ซึ่งเจ้าที่ก็คือวิญญาณที่ยังคงอยู่ในสัญญาที่หลงอยู่กับสิ่งของ หรือมีความผูกพันกับที่ตรงนั้นๆ จะเรียกง่ายๆก็คือผี ถ้าอยู่ในบ้านจะเรียกว่าผีบ้านผีเรือน เพราะเป็นวิญญาณที่รักบ้านนั้นมากๆ หรือไม่ก็เป็นวิญญาณของบรรพบุรุษที่ห่วงลูกหลานพอตายไปก็ไม่ยอมไปไหน จนกลายเป็นเจ้าที่โดยปริยาย และอื่นๆอีกมากมาย มีบางคนบอกว่าเจ้าที่คือเทวดาชั้นจตุมหาราชิกา หรือเทวดาชั้นต้นที่มีความใกล้ชิดเกี่ยวพันกับมนุษย์มากที่สุด คือวิมานของท่านอาจตั้งอยู่ในที่เดียวกัน ซ้อนเข้าไปกับบ้านของเรา หรือยิ่งกว่านั้นเทวดาบางตนอาศัยอยู่ในวิมาน และวิมานของท่านก็คือส่วนหนึ่งของบ้านเรานั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาลองวิธีการตรวจสอบเจ้าที่ที่บ้านของเรา ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ วิธีการตรวจสอบเจ้าที่ที่บ้านหรือที่ทำงานว่าเขาคือใคร ผู้หญิงผู้ชาย มีนิสัยอย่างไร ต้องทำอย่างไร ถึงจะอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุข ก็มีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ ให้เรานำเลขที่บ้านทั้งหมดมารวมกัน เช่น 55/12 ก็ให้นำ 5 บวก 5 บวก 1 บวก 2 เท่ากับ 13 ก็ให้นำ 1 มาบวก 3 เท่ากับ 4 เมื่อรวมตัวเลขเหลือเพียง 1 ตัวแล้ว เราก็มาดูคำทำนายกันค่ะ บ้านหมายเลข1เจ้าที่บ้านคุณเป็นผู้ชายโบราณรูปร่างสูงใหญ่ เป็นคนสบายสบายดุแต่ใจดีไม่ชอบคนฟุ่มเฟือยพูดจริงทำจริงหากรับปากอะไรไปแล้วจะต้องทำได้มีโลกส่วนตัวสูงรักสงบไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายโดยเทคนิคในการขอเจ้าที่ของบ้านคุณก็คือให้คุณนั้นจุดธูป10 ดอกพร้อมน้ำ1 ขวดอาหารคาวหวานที่คุณชอบการขอให้ขอแบบมีสัมมาคารวะจริงใจไม่ท้าทายอยากได้อะไรขอตรงๆบอกตรงๆคนที่ขอแล้วโดนใจที่สุดคือคนที่เกิดวันเสาร์ห้ามคนเกิดวันอาทิตย์ขอโดยเด็ดขาดเพราะคุณจะไม่สมหวังและปัญหาอาจลุกลามใหญ่โตได้ ต่อไปบ้านที่มีผลรวมได้หมายเลข2เจ้าที่บ้านคุณเป็นชายฉกรรจ์ใจนักเลงนิสัยขวานผ่าซากใจร้อนทะเยอทะยานเอาแต่ใจขี้ใจน้อยรักอิสระสนุกสนานและอัธยาศัยดีค่อนข้างเรื่อยเฉื่อยทำอะไรต้องคอยกระตุ้นอยู่ตลอดหากมีไฟแล้วเขาจะทำให้อย่างสุดกำลังเลยดังนั้นคนที่อยู่บ้านนี้จะต้องแอคทีฟอยู่ตลอดเวลาเทคนิคในการขอก็คือให้คุณนั้นจุดธูป8 ดอกพร้อมเหล้า1 ขวดและกับแกล้มรสจัดการขอให้ขอแบบเพื่อนบอกตรงๆขอตรงๆอย่าอ้อมค้อมชอบความท้าทายบอกเลยว่าถ้าทำได้จะให้อะไรแต่ถ้ารับปากอะไรก็ต้องทำให้ได้ไม่งั้นผลที่จะได้รับกลับมาก็จะรุนแรงหลายเท่าคนที่ขอแล้วโดนใจที่สุดคือคนที่เกิดวันอังคารห้ามคนเกิดวันพุธขอโดยเด็ดขาดเพราะคุณจะไม่สมหวังและปัญหาอาจลุกลามใหญ่โตได้ ต่อไปบ้านที่มีผลรวมได้หมายเลข3เจ้าที่บ้านคุณเป็นผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำเขาชอบออกคำสั่งไม่ค่อยชอบทำตามใครเจ้ายศเจ้าอย่างไม่ชอบให้ใครมาต่อว่าหรือท้าทายรักเกียรติรักศักดิ์ศรีฆ่าได้อย่าไม่ได้ไม่ชอบเสียฟอร์มโดยเทคนิคในการขอเจ้าที่ในบ้านคุณก็คือให้จุดธูป6 ดอกพร้อมน้ำแร่1 ขวดพร้อมอาหารดีอาหารหรูอาหารแพงการขอให้ขอแบบเด็กขอผู้ใหญ่ ออดอ้อนบ้างก็จะดีเพราะเจ้าที่บ้านนี้ชอบคนยกย่องเอาใจรับรองว่าขออะไรก็ได้ทุกเรื่องห้ามท้าทายหรือติดสินบนโดยเด็ดขาดคนที่ขอแล้วโดนใจที่สุดคือคนที่เกิดวันอาทิตย์ห้ามคนเกิดวันจันทร์ขอโดยเด็ดขาดเพราะคุณจะไม่สมหวังและปัญหาอาจลุกลามใหญ่โตได้ ต่อไปบ้านที่มีผลรวมได้หมายเลข 4 เจ้าที่บ้านคุณเป็นผู้หญิง เอวบางร่างน้อย รักสวยรักงาม ช่างเจรจาอารมณ์ดี ชอบหยอกล้อ ใจเย็น และที่สำคัญรักความสะอาดสวยงาม จัดบ้านให้เรียบร้อยสะอาดตลอดเวลา แล้วโชคลาภจะมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับเทคนิคการขอเจ้าที่บ้านคุณ ให้คุณนั้นจุดธูป15 ดอก พร้อมน้ำแร่1 ขวด พร้อมอาหารที่มีรสชาติจัดจ้าน เช่น ยำ อาหารที่มีกลิ่นหอม รวมไปถึงผลไม้ที่มีกลิ่นหอม การขอให้ขอแบบคนรัก ออดอ้อน ตัดพ้อต่อว่าได้พองามเป็นพิธี มีลูกล่อลูกชน ใช้สรรพนามคุณกับผม เรากับเธอให้ดูว่ามีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน คนที่ขอแล้วโดนใจที่สุด คือคนที่เกิดวันจันทร์ ห้ามคนเกิดวันเสาร์ขอโดยเด็ดขาด เพราะคุณจะไม่สมหวัง และปัญหาอาจลุกลามใหญ่โตได้ ต่อไปบ้านที่มีผลรวมได้หมายเลข 5 บ้านคุณมีเจ้าที่มากกว่า1หรือถ้ามีเพียง1บ้านคุณก็มีเจ้าที่เป็นเพศที่3บ้านนี้มีเจ้าที่ที่เป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชาย นั่นหมายความว่าบ้านคุณมีเจ้าที่มากกว่า1หรือถ้ามีเพียง1บ้านคุณก็จะมีเจ้าที่เป็นเพศที่3เพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงที่คนในบ้านของคุณจะมีสมาชิกเป็นเพศทางเลือก หรือเป็นคนธรรมดาที่มีลักษณะนิสัยตรงข้ามกับเพศสภาพของตน เจ้าที่บ้านคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี ช่างพูด ช่างเจรจา เพื่อนเยอะ ค่อนข้างเจ้าระเบียบ รักการท้าทาย สำหรับเทคนิคการขอเจ้าที่ของบ้านคุณ คือให้คุณจุดธูป17 ดอก พร้อมน้ำแร่1 ขวด พร้อมผักผลไม้ อาหารที่มีสีเขียว รวมไปถึงเนื้อหมู การขอให้ขอแบบเพื่อนสนิท มีการท้าทายกันบ้างเล็กๆน้อยๆ ประมาณว่าทำให้ดูหน่อยสิ ถ้าทำได้จึงจะเชื่อ ถ้าทำได้ถึงจะให้ มีลูกล่อลูกชน มีการต่อรอง คนที่ขอและโดนใจที่สุด คือคนที่เกิดวันพุธ ห้ามเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสบดีขอเดียวเด็ดขาด เพราะคุณอาจจะไม่สมหวัง และปัญหาอาจจะลุกลามใหญ่โตได้ ต่อไปบ้านที่มีผลรวมได้หมายเลข 6 เจ้าที่บ้านคุณเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ รักสนุกมีเสน่ห์ เป็นหญิงรักสวยรักงาม มาตรฐานสูง ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวนัก บ้านนี้ทุกอย่างจะต้องเป๊ะ จะต้องแพง จะต้องหรูดูดี และที่สำคัญจะต้องสะอาดสะอ้านไร้ที่ติ เทคนิคการขอเจ้าที่บ้านคุณให้คุณจุดธูป 21 ดอก พร้อมน้ำแร่ 1 ขวด พร้อมอาหารที่มีรสชาติดี อร่อย แปลกใหม่ และราคาแพง การขอจะต้องมีการต่อรองด้วยของที่เท่าเทียมกัน หรือดีกว่า เพราะถ้าของติดสินบนของคุณไม่น่าสนใจมากพอ คุณก็อาจจะไม่สมหวัง คนที่ขอและโดนใจที่สุด คือคนที่เกิดวันศุกร์ ห้ามคนเกิดวันพุธขอโดยเด็ดขาด เพราะคุณอาจจะไม่สมหวัง และปัญหาอาจลุกลามใหญ่โตได้ ต่อไปบ้านที่มีผลรวมได้หมายเลข 7 เจ้าที่บ้านคุณเป็นหญิงสาว เอวบางร่างน้อย รักสวยรักงาม ช่างเจรจาอารมณ์ดี ชอบหยอกล้อ ใจเย็น และที่สำคัญรักความสะอาดสวยงาม จัดบ้านให้เรียบร้อยตลอดเวลา แล้วโชคลาภจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สำหรับเทคนิคการขอเจ้าที่บ้านคุณ ให้คุณนั้นจุดธูป 15 ดอก พร้อมน้ำแร่ 1 ขวด พร้อมอาหารที่มีรสชาติจัดจ้าน เช่น ยำ อาหารที่มีกลิ่นหอม รวมไปถึงผลไม้ที่มีกลิ่นหอม การขอให้ขอแบบคนรัก ออดอ้อน ตัดพ้อต่อว่าได้ พองามเป็นพิธี มีลูกล่อลูกชน ใช้สรรพนามคุณกับผม เรากับเธอให้ดูว่ามีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน คนที่ขอแล้วโดนใจที่สุด คือคนที่เกิดวันจันทร์ ห้ามคนเกิดวันเสาร์ขอโดยเด็ดขาด เพราะคุณจะไม่สมหวัง และปัญหาอาจลุกลามใหญ่โตได้ ต่อไปคือบ้านที่มีผลรวมได้หมายเลข 8 เจ้าที่บ้านคุณเป็นคนแก่เจ้าระเบียบ ทุกอย่างต้องมีกฎกติกาที่ชัดเจน ขี้บ่น เก่ง ฉลาด ชอบการยกย่องเชิดชู ให้เกียรติ และการยอมรับ ยกย่อง รักศักดิ์ศรี ไม่สนใจเงินทอง หรือขอติดสินบน มีเหตุมีผล ตรงไปตรงมา คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น เทคนิคการขอกับเจ้าที่ในบ้านคุณก็คือ ให้จุดธูป 19 ดอก พร้อมน้ำ1 ขวด หมากพลูบุหรี่ พร้อมอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ เน้นผักผลไม้ การขอให้ขอแบบผู้ใต้บังคับบัญชาขอเจ้านาย เป็นการขอแบบมีเหตุมีผล มีที่มาที่ไป ทำไมต้องขอ ขอแล้วจะได้เป็นยังไง ไม่ได้เป็นยังไง ห้ามท้าทาย ห้ามออดอ้อน ห้ามตัดพ้อต่อว่า คนที่ขอแล้วโดนใจที่สุด คือคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ห้ามคนเกิดวันศุกร์ขอโดยเด็ดขาด เพราะคุณอาจจะไม่สมหวัง และปัญหาอาจจะลุกลามใหญ่โตได้ ต่อไปบ้านที่มีผลรวมได้หมายเลข 9 เจ้าที่บ้านคุณเป็นผู้ชายโบราณ รูปร่างสูงใหญ่ เป็นคนสบายๆ ดุแต่ใจดี ไม่ชอบคนฟุ่มเฟือย พูดจริงทำจริง หากรับปากอะไรไปแล้ว จะต้องทำให้ได้ มีโลกส่วนตัวสูง รักสงบ ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวาย สำหรับเทคนิคการขอเจ้าที่ของบ้านคุณก็คือ ให้จุดธูป7ดอก พร้อมน้ำ1ขวด อาหารคาวหวานที่สามารถหาได้ในพื้นที่ของคุณ เป็นอาหารง่ายๆ มีรสชาติดีถูกปาก การขอให้ขอแบบมีสัมมาคารวะ จริงใจไม่ท้าทาย อยากได้อะไรขอตรงๆ บอกตรงๆ คนที่ขอแล้วโดนใจที่สุด คือคนที่เกิดวันพุธ ห้ามคนเกิดวันพฤหัสบดีขอโดยเด็ดขาด เพราะคุณจะไม่สมหวัง และปัญหาอาจจะลุกลามใหญ่โตได้ และนี่ก็คือคำทำนายผลรวมสำหรับเจ้าที่ของบ้านคุณนะคะ ว่าจะตรงหรือไม่ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ